กลุ่มนี้มีคนหรือเปล่าโอ้มีคนด้วย อุ้ย อุ้ย เอาอุ้ยหายเลยเอา อุ้ย อุ้ยหายเลยเอา อุ้ยเอาอุ้ยหายเลยหายเลย เอา เอ๋ เอ๋ เฮ้ยใครครับเนี่ยเฮ้ยตัวเมนผมนี่หว่า เอายิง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 อ่ะ ไหวนะ ไหวนะ ไหวนะไหวนะเอาอย่างเรื่องมี skill 2 triple kill ยังไงซิ ไหวนะไหวนะเอา โอ้ เอาผมแล้วผมสวนไง แล้วผมสวนไงแล้วผมสวน
ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
เฮ้ย โหอย่างเท่อะ ไม่คิดไม่ฝันนะครับผมว่าจะมีคนคนนี้เข้ามาอยู่ในเกม RoV นะครับเนี่ยสวัสดีครับอยู่กับผมไซซีนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ของสจวตนะครับผมเป็น skin collab กับพี่เอก HEARTROCKER นั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าพี่เอกเนี่ยจะเป็นไอดอลในเกมเมอร์หลายๆคนนั่นเองนะครับผมรวมถึงผมด้วยนะผมก็เป็น FC พี่เอกนะครับผมซึ่งบอกเลยนะครับผมว่า skin พี่เอกเนี่ยแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมท่านผู้ชมรับ skin ยังไงมาดูกันนะครับอ๋อแล้วผมเตือนไว้ก่อนนะครับผม skin พี่เอกเนี่ยแจกครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับผมก็คือเป็น skin limited นะครับผมไปแล้วไม่กลับมาอีกนะครับเพราะงั้นใครเป็น FC พี่เอกรีบจัดกันนะครับผมก็กิจกรรมการเล่นหรือว่าการรับ skin พี่เอกฟรีนะครับผมง่ายๆเนี่ยเพียงแค่เราทอยลูกเต๋าวนครบ4รอบนะครับผมเราจะได้ item หรือว่ารางวัลตามนี้นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นกรอบโปรไฟล์และด่านสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น skin ของพี่เอกนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ ได้5ช่องเลยนะครับผม ปึ๊บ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  โอเค ยังไม่ครบวนนะซึ่งวิธีการได้รับลูกเต๋าเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องทำ quest รายวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น login 5 วันเล่น rank หรือว่าเล่นโหมดธรรมดานะครับแล้วก็ login รายวันอะไรประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมทำง่ายมากนะครับผม skin แจกฟรีไงแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้เราได้ลูกเต๋าเพิ่มนะครับผมก็คือเล่นนกอ้วนนะครับผมเล่นนกอ้วนเนี่ยก็จะมีแจกลูกเต๋านะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายด่านสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการแจกอีโมจิของพี่เอกนะครับผมซึ่งวิธีเล่นง่ายมากครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดู ประมาณนี้ครับผม ซึ่งมันจำกัดแต้ม 1,500 ต่อวันนะครับผมใครที่เซียนเนี่ยก็เล่นรอบเดียว 1,500 ผ่านน่าจะทำได้กันนะ ประมาณนี้ครับก็1,000 แต้มแล้วนะ อุ้ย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  1,500 แล้วครับผม ถ้าผม quest ถึงแต้ม 1,500 เนี่ยผมสามารถปัดตกได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันตัน 1,500 แต้มต่อวันนะครับกดยืนยันไป ปึ๊บแล้วผมก็จะได้ลูกเต๋ามาประมาณนี้นะครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิววิธีการรับ skin ฟรีของพี่เอก HEARTROCKER นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโมเดลแล้วก็ skill ในเกมนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนี่ขนาดหน้าโหลดเนี่ยยังหล่อเท่เลยนะครับสำหรับโปรไฟล์ของพี่เอกนะครับผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับสำหรับ skin นี้นะ Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติม RoV ง่ายเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และเกมชั้นนำอื่นๆ ก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน ติดตามข่าวสารและใช้บริการได้ที่เพจ Mello Topup และ LINE @mellotopup มีแอดนำหน้าด้วยนะใครกำลังมองหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ เข้าเกมมาแล้วก็ run กันเลยครับผม ไปครับ เซตไอเทมรุ่นพลังแฝงตามหน้าจอนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเซตสายแบบว่า burst นะครับผมก็คือยิงแรงนะครับผมมันจะฆ่า carry กับ mage assassin อะไรอย่างนี้ มันจะแรงกว่าออกมาเป็นเซตของทารอนนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะเราเจอเป็นมาจ้าด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องขึ้นทอยหน่อยนะครับเพราะว่ามาจ้า patch นี้โดนปรับมาค่อนข้างโกงมาครับผม อันนี้ก็จะเป็นโมเดลของพี่เอก HEARTROCKER นะครับ ประมาณนี้เลย เหมือนจะไม่มีเอฟเฟกต์ skill เนาะ เอ๊ะเองใครเนี่ย ไหวเปล่าไหวไหมไหวไหมไหวเปล่าไหวไหมอ้าวมาจ้า flick เลย โอเค มาจ้ายังไม่สี่อย่างนี้ผมแปะ เอาใครดีเนี่ยเอา ยิงไปเม็ดหนึ่ง ยิงไปเม็ดหนึ่งแล้วก็แปะ ulti แล้วก็จรวดปับปับปับ เออ ลงไปนอนลงไปนอนเอาอย่างเรื่องเอาอย่างเรื่อง เราต้อง roleplay เป็นพี่เอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้หลุดเดียวไหวนะ ไหวนะเฮ้ยเขาสวน ไหวนะไหวนะ มาจ้ากด ulti ครับ หยอด flicker ไปผมคิดว่าน่าจะอยู่หลังพุ่มนี้หรือเปล่ายิงเช็คดู เอ้ยเกือบโดนเสียดายจรวดช้าไปนิดนึงไง เฮ้ย เอาอย่างเรื่อง roam เราตาย งง ยิง trade ยิง trade ไม่รู้ trade ไหวไหมโอ้ไม่น่าไหวครับบิด โอ้ย โอ้ย มีคนมาหาผมเยอะจังเลย ผมว่าผมไหวกับยอนนะ ปึ๊บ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 อ่ะโอเคแลกกันไป ฮะผมเพิ่งเห็นยอนเวท โอ้แรงแน่เลยงานนี้ <laughs> อาจจะต้องขึ้นทอยไวเลยนะครับถ้าเราไม่รีบขึ้นทอยเนี่ยสยองแน่นอน ยอนเวทมันรูดแรงนะ โอ้โห กด skill 2แล้วแบบว่ามีการแวนรถ มันจะมีประเด็น จะยิงให้ยับเลย เอา เออ ยิงให้ยับเลย เฮ้ยใครครับเนี่ยเฮ้ยตัว main ผมนี่หว่า เอายิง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 อ่ะ ไหวนะ ไหวนะ ไหวนะไหวนะเอาอย่างเรื่องมี skill 2 triple kill อย่าลืมเป็นร้อนในนะครับฝั่งนู้นน่ะ อุ้ยดักพุ่มตุ้มโจมตีไอ้นี่เจอปืน เอาล่วงล่วงล่วง ยิงยิงยิงอุ้ยฟิกเลยเหรอนี่ตัวผมมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยครับเนี่ยหรือเป็นพลัง skin พี่เอก ยังไงสิ ไหวนะไหวนะเอา โอ้ เอาผมแล้วผมสวนไง แล้วผมสวนไงแล้วผมสวน double kill อันนี้ triple kill หรือเปล่า เฮ้ยเอาวะเอาวะปกติเวลาผมเล่นสจวตเนี่ยผมไม่ได้เล่นตึงแบบนี้นะแต่ว่าที่มันรู้สึกตึงๆขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ skin พี่เอกหรือเปล่า
ดูทรงละเกมนี้ชนะอยู่แหละ
ประมาณนั้นครับผมพี่เอกว่าไงผมก็ว่างั้นใส่ skin แล้วทรงพลังแถม skin แจกฟรีด้วยหล่อที่ อ้าวไบรอนโดนนะ โดนนะโดนนะ ผมได้ดาบแดงแล้วด้วยเพิ่งเห็นบอกเลยว่าสีแดงแรงฤทธิ์แน่นอนและในจังหวะนี้ก็กำลังตี Dark Slayer นะครับผม ในช่วง timing ที่9นาทีเฮ้ย เพื่อนแอบไปมีประเด็น เพื่อนแอบเล่นไม่รออ่ะ โอ้งอนนะเนี่ยเล่นไม่รอกันเลย อุ้ย มาจ้าจะว้ามาไหม ไม่น่าว้ามาแต่ว่าเราจะขึ้นทอยแล้วนะครับ อุ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้ลั่นอันนี้ลั่น
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ปุ่มนี้มีคนแล้วเปล่าโอ้มีคนด้วย อุ้ย อุ้ย เอาอุ้ยหายเลยเอา อุ้ย อุ้ยหายเลยเอา อุ้ยเอา อุ้ยหายเลยหายเลย ทีนี้มันแรงไปเปล่า โอ้โหเสียดายไม่ได้ quad kill ถ้าได้ quad kill ก็จะสาวเอาไอ้ mega kill ต่อเลยนะครับเนี่ย
ถอย
เฮ้ยมันน่าจะชนะง่ายไปนะเพื่อนนะ
ถอย
<laughs> ชนะง่ายไปเปล่าทรมานฝั่งเขาหน่อยไหม ขอแบบสามทางสตรีมเมอร์หน่อยก็ได้นะอะไรประมาณเนี้ย
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
อย่ารีบจบไงเดี๋ยวคลิปมันสั้นเอา ป้อมแตกได้ไงวะฝั่งตรงข้ามกดยอมเหรอไม่ได้มอง damage ทำไป 39% นะครับผมก็เยอะมากนะเซตนี้โหดนะเซตนี้โหดเซตนี้โหด ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับผมเซตนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของพี่เอก HEARTROCKER นะครับบอกเลยว่า skin หล่อเท่มากนะครับผมก็รู้สึกใจฟูมากเลยนะผมนี่ก็เป็นแฟนคลับของพี่เอกเหมือนกันนะครับผมก็ดูพี่เอกมาตั้งแต่เด็กๆผมชอบดูพี่เอกเล่นดบดนนะ Dead by Daylight นั่นแหละนะครับผมในสมัยแรกๆนะครับผมทุกวันนี้ก็ยังดูพี่เอกอยู่นะครับผมก็ดูเขาทุกไลฟ์ และถ้าใครเป็นชาวร้อนในชาวนกอ้วนนะครับผมอย่าลืมนะครับมารับ skin นี้กันเยอะๆนะครับผมแจกฟรียกเซิร์ฟบอกเลยว่าคุ้มและหล่อเท่สุดๆนะครับผมแฟนคลับพี่เอกเนี่ยไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะ อุ้ย อุ้ยเอาอุ้ยหายเลยเอา อุ้ย อุ้ยหายเลยเอา อุ้ยเอา